สวัสดีค่ะ ครูอารีน่าสอนวิชานำเข้าส่งออกวันนี้อ่ามาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็ครูจะพยายามมาไลฟ์ทุกวันนะคะ ถ้าไม่ได้ติดภารกิจอะไรเนาะวันนี้ก็ยังอยู่กับเทศกาลโอลิมปิกอยู่อ่าช่วงนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับกีฬาเยอะนิดนึง เผื่อว่าพวกเราก็กำลังสนใจแล้วมันจะได้แบบว่าเออได้ความรู้ไปด้วยเนาะนอกจากดูแข่งกีฬาออกกำลังกายเป็นนักกีฬาหรือว่าเอ่อทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อสุขภาพนะเพื่อสุขภาพอาจจะแค่เดินรับแสงแดดยามเช้าหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างวันนี้ครูก็ไม่ได้แต่งหน้านิดนึงนะเพราะว่าเออก็ไปออกกำลังกายมานะคะแต่ก็มีนิดๆหน่อยๆนะเท่าที่หลงเหลือจากการออกกำลังกายอาจจะหน้าซีดๆเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเออเหงื่อมันออกเนาะซึ่งครูก็มองว่าการที่เราได้ออกกำลังกายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะมันทำให้ให้สุขภาพเราดีแล้วก็เอ่อแข็งแรงนะคะครูก็อยากจะให้ทุกคนมาออกกำลังกายกันแม้ว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีที่ไม่มีเวลาอย่างครูอะถ้าไม่มีเวลาใช่ไหมไม่มีเวลาครูก็เดินเดินให้มันแบบไกลๆหน่อยอะอย่างห้องทำงานครูก็จะมีห้องน้ำใกล้ๆใช่ไหมแต่ว่าห้องน้ำมันมีแค่สองห้อง <laughs> มันมีสองห้องแล้วมันก็ไม่ค่อยว่างเนี่ยครูก็จะเดินไปนู่นเลยเดินไปไกลๆหน่อยไปเข้าไกลๆไปเข้าไกลๆจะได้ออกกำลังกายนะก็ไม่เป็นไรบางคนอาจจะขี้เกียจเดินเวลาจอดรถก็จอดให้มันใกล้ที่สุดอะให้มันใกล้แบบใกล้โต๊ะใกล้โต๊ะเลยนะ <laughs> ใกล้โต๊ะทำงานตัวเองใกล้ประตูตัวเองที่สุดนะประมาณว่าถ้าเดินเข้าไปได้แบบจอดตรงโต๊ะได้จะจอดตรงโต๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนน่ะก็ก็คือไม่อยากออกกำลังกายเลยเลยไม่อยากออกแรงอะไรเลยอยากจะแบบเข้าโต๊ะ <laughs> ลุกจากเตียงปุ๊บลุกจากเตียงปุ๊บขับรถไปถึงโต๊ะทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อ่านิดนึงคือถ้าไม่มีเวลาออกเลยก็อยากจะให้เดินนะคะเดินง่ายๆเลยนะเดินเนาะเพราะว่าเดินเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ที่ง่ายแล้วก็ได้ออกกำลังกายจริงๆนะคะได้ออกกำลังกายแบบชิวๆอ่ะไม่ว่าเราจะเป็นวัยไหนวัยวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยทำงานวัยชราแต่ครูไม่ค่อยอยากจะบอกใครว่าวัยชราเท่าไหร่เพราะครูรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ชราเราแค่อายุเยอะอืมนะสำหรับท่านที่อายุเยอะทุกท่านเราแค่อายุเยอะเราไม่ได้เป็นวัยชราอ่าโอเคเนาะคือเรามีประสบการณ์เยอะอ่าผ่านชีวิตมาเยอะอะไรแบบนี้ก็คือเดินนะคะสำหรับใครที่อยากจะ นำเข้า อ่าพวกอุปกรณ์กีฬาต่างๆก็ครูสอนไป ลูกกอล์ฟอ่าลูกกอล์ฟสอนไปแล้ววันนี้จะมาสอนของเรื่อง ไม้เทนนิสนะไม้เทนนิสทั้งที่จะขึงเอ็นแล้วหรือเป็นแค่ไม้เปล่าๆแล้วรวมทั้งไม้แบตอะไรเงี้ยเข้าได้ไหมครูแล้วแบบอยากนำเข้าจากเมืองนอกแล้วที่เขาขายกันเขาก็นำเข้าใช่ไหมแล้วที่เขานำเข้าเนี่ยเขาเสียภาษีเปล่าอ่า เสียภาษีแน่นอนที่จะต้องมีแน่นอนก็คือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เป็น raw material หมายความว่ามันไม่ได้เป็นวัตถุดิบมันไม่ได้เป็น หินเป็นดินเป็นแบบผักที่สดๆหยิบมาเลยยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมมันมีการโอ้ยไปทำเข้า เครื่องจักรโรงงานนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะกว่าจะได้พลาสติกนะได้ด้ามนะได้เหล็กได้ เส้นเอ็นเส้นอะไร ที่ ตกแต่งสกรีนลายอะไรแล้วแต่สารพัดใช่ไหมซึ่งนั่นอ่ะมันมีการเพิ่มมูลค่าแล้วฉะนั้นแวตมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สะดวกในการนำเข้า อ่าตรงนี้คืออะไรรู้ไหมเอ่ยอ่ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยรัวๆมาเลยหัวใจรัวๆมาก่อนเลยเดี๋ยวจะบอกให้นะอ่าเดี๋ยวจะบอกให้ <laughs> เดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่า มันดีอย่างหนึ่งในการนำเข้าพวกนี้ก็คือ ก็คือว่าเดี๋ยวแต่ลองทายดู มันไม่ต้องขอใบอนุญาตอะไรในการนำเข้าเหรอแล้วบางอย่างต้องขอใช่ไหมครูใช่บางอย่างต้องขอใบอนุญาตนำเข้าไม่ใช่บางอย่างหลายอย่างด้วยหลายอย่างต้องขอใบอนุญาตนำเข้านะไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ สัตว์ต่างๆอ่าอย่างที่ครูเคยสอนไปอ่ะใครยังไม่ได้ฟังคลิปก่อนๆน่ะสุนัขแมวอีกัวน่า <laughs> ตัวนู้นนี่นั่นกระต่งกระต่ายสารพัดอย่างอันเนี้ยต้องขอใบอนุญาตมีต้องไปติดต่อปศุสัตว์นะนี่นู่นนั่นแต่ไม้เทนนิสไม้แบดไม่ได้ต้องขออะไรเลย คุณไปเอามาเลยคือคือสามารถที่จะ ไปหยิบมาแล้วก็เอามาได้เลยไม่ต้องขออนุญาตแล้วก็เอามาปั๊บเอามาปั๊บก็ นำเข้ามาเสียภาษีซื้ออันเดียวอ่ะครูโหไม่อยากทำใบขนให้ยุ่งยากมันไม่ต้องทำก็ได้นะซื้อมาอันเดียวถ้าติดตัวผู้โดยสารมาทางสนามบินก็เข้าช่องแดงแล้วก็บอกว่าซื้อไม้เทนนิสมาอันนึงแต่ถ้าคุณเป็นนักกีฬา ก็ไปแข่งโอลิมปิกมา <laughs> ไปแข่งโอลิมปิกมาให้เสียภาษีด้วยเหรออันนี้มันวิชาชีพคุณใช่ไหมล่ะถึงขั้นไปแข่งโอลิมปิกได้หรืออ่ะโอ้โหเขาแข่งโอลิมปิกก็รู้อยู่แล้วว่าเขาอาชีพโอ้เขาก็มืออาชีพที่สุดแล้วแต่ว่าอย่างผมล่ะอย่างผมไปแข่งแบบ โรงเรียนส่งไประดับ ไม่ขนาดนั้นน่ะมันได้ไหมก็เป็นอาชีพเป็นอาชีพหรือเปล่าถ้าเป็นอาชีพอ่าก็ยกเว้นเพราะมันเป็นของที่คุณใช้ในอาชีพ เหมือนถ้าคุณเป็นช่างอ่ะ คุณก็ต้องมีอุปกรณ์ช่างบางอย่างไอ้กล่องเครื่องมือคุณมันคืออาชีพคุณฉะนั้นของที่คุณเป็นอาชีพก็ไม่เป็นไรไม่ได้ต้องให้เสียแต่ถ้าแบบ เฮ้ย อย่ากันนั้นเลย เปลี่ยนอาชีพมันวันนี้เลย <laughs> อันนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้นะ มันจะต้องมีแบบ เออเป็นอาชีพมาก่อนแล้ว ไม่ใช่พอโดนจับปั๊บมีอาชีพนี้ทันที เอายามาคือเป็นหมออย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะคะ จะบอกว่าหมอเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะขนยาอะไรเข้ามาก็ได้นะ ไม่ใช่นะ เออ ยาเนี่ยก็ต้องขออย.เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องขออนุญาตนะคะ อ่า ไม่ใช่ว่า เฮ้ย เราเป็นหมอแล้วเร็วยามาเลย เพราะครูอารีน่ามันบอกว่าเป็นอาชีพ ไม่ใช่นะ มันคนละอย่างนะ ต้อง ต้องแยกกันให้เข้าใจเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปสับสนว่าพอเป็นอาชีพแล้วก็เลยเอาอะไรที่เกี่ยวกับตรงนั้น เป็นเกษตรกรเลยเอาผักเข้ามาเลย ไม่ได้นะ ไม่ใช่ ใช้ในอาชีพแบบเหมือนกับ อ่า ครูอธิบายเป็นภาษาที่มันเข้าใจง่ายๆ มันก็คือว่าไอ้เครื่องมือเนี้ยเรา เราใช้ติดตัวเราอะเหมือนนักเทนนิสเขาก็มีไม้เทนนิสอันเนี้ยเข้าใจ นักกอล์ฟมีไม้กอล์ฟ อ่ะ อย่างเงี้ย ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าก็เลยเอาไม้กอล์ฟมาพันอัน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าเลยแบบเอาไม้กอล์ฟมาพันอัน อันนี้ไม่ถูกนะคะ ฉะนั้นต้องแยกกัน อ่า แต่ที่ครูบอกว่า ไม้เทนนิส ไม้ ไม้แบดมินตัน สำหรับเราที่ก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง <laughs> ไม่ได้เป็นนักกีฬาอะไร แต่อยากจะเอา อุปกรณ์กีฬาเข้ามากับเขาบ้าง อย่างเงี้ย เป็นไรไหม อย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร ก็เอาเข้ามาได้นะคะ ก็เอาเข้ามาได้ ก็เสียภาษีตามที่ครูบอกกันนะคะ ก็คือหนึ่งชิ้น อ่า ก็เสียภาษีไป อ่า ว่าราคาเท่าไหร่ อ่า ก็คำนวณไปราคาเท่าไหร่ก็คูณไป ซึ่งมันก็จะมีแตกต่างกันแต่มีตั้งแต่ศูนย์ไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ศูนย์ไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในส่วนของไม้เทนนิส ไม้แบดมินตันนะคะ อันนี้ อ่า ก็ จะมีแวต สมมุติว่าเสียศูนย์ เสียศูนย์คืออะไรครู คือไม่เสีย แต่ว่าต้องเสียแวตเจ็ดอยู่ดีนะ อ่า ยังไงแวตก็มีนะ อย่าลืมแบบ เฮ้ย ครูบอกว่าไม่เสีย ทำไมโดนแวต คือแวตเนี่ย กรมศุลกากรเก็บให้สรรพากร เก็บแทนให้ เพราะไม่งั้นก็จะต้องมีแบบหลายขั้นตอน คุณก็จะบ่นอีกว่า ยุ่งยากเลยเสียภาษีสองก้อน สามก้อนอะไรก็ไม่รู้วุ่นวาย ก็เก็บให้เลย แล้วก็ส่งรายได้ไปสรรพากรนะ ไม่งงเนาะ ไม่งง แต่งงก็ไม่เป็นไร งงก็ถามครูก็ได้ ไลน์แอด หรือว่าทักช่องทาง Facebook ได้นะคะ ถามครูได้ ครูก็ยินดีตอบ แต่ว่าครูจะตอบตามความ เร่งด่วนของคำถาม แล้วก็ความเอ่อ เหมือนกับว่า ใครที่เขาให้ครู follow อ่ะ ทักแอดมินมาแล้วก็เป็นเคสที่ครูจะต้องดูยาวๆวันนี้ครูก็จะตอบให้ก่อน เพราะเรื่องมันต่อเนื่องใช่ไหมเรื่องมันต่อเนื่องก็คืออ่ะ step หนึ่งอยู่ทำยัง step สองทำยังคะ step สามทำไปเรื่อยๆเออส่งออกได้แล้วอันเนี้ยอ่ะอันเนี้ยครูก็ตามให้ แต่สำหรับใครที่ถามแบบถามเล่นๆเนี่ยครูกินข้าวยังอะไรเงี้ยอันนี้ครูก็อาจจะไม่ได้ตอบเท่าไหร่นะไม่ได้อะไรแต่คือแบบเอ่อบางที ก็เอาคนที่เขาเร่งด่วนก่อนหรืออย่างบางเรื่องที่เขาแบบครูเหลือขั้นสุดท้ายแล้วตรงนี้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเร่งด่วนอ่าเนี่ยครูก็รีบตอบให้ถ้าครูเห็นเนาะอ่าแต่ถ้าครูไม่เห็นก็ไม่ว่ากันเนาะบางท่านก็คือถามได้ปุ๊บ โอเคหายไปเลย <laughs> ก็กลับมาบอกกันบ้างกลับมาบอกกันบ้างว่าส่งออกได้แล้วนำเข้าได้แล้วขายได้แล้วครูก็มีหลายท่านเอาจริงๆก็ ครูว่ามีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่หายอะนะแต่ว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็กลับมาขอบคุณซึ่งครูก็ขอบคุณมากที่ยังไม่ลืมครูผู้ <laughs> ผู้ผู้แนะแนวทางเล็กๆน้อยๆให้พวกเรานะแต่ว่าจริงๆก็คือหลายท่านน่ะก็ขอบคุณมาว่า เอ่อถามใครก็ไม่เข้าใจเหมือนถามครูครูก็ดีใจมากคืออันนี้มันเป็นคำชมที่ที่ทำให้ครูมีกำลังใจในการที่มาสอนพวกเราทุกวันนี้นะบางคนก็แบบ ครูมันเอาเวลาที่ไหนมันนั่งสอนนักหนาไม่ไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันอะไรเงี้ยแต่ครูคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่มีค่าก็คือการที่เราได้ ให้ความรู้กับสังคมให้คนไทยได้ส่งออกให้เขาได้มีงานมีอาชีพให้เขาได้แบบมีความรู้อ่ะในการที่จะนำเข้าส่งออกในการที่สามารถเอาของไทยไปโกอินเตอร์ทุกครั้งที่เห็นของไทยโกอินเตอร์คือแบบดีใจอ่ะไม่ว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนนี้มันไม่ดีอะไร อันนั้นเรื่องส่วนตัวเรื่องของเขาแต่การที่ของไทยได้ไปโกอินเตอร์แสดงให้เห็นว่า ของเราดีจนเป็นที่ยอมรับในระดับหนึ่งฉะนั้นถ้า ใครที่คิดว่าเรามีสินค้าดีและเราอยากจะส่งออกก็ทักหาครูครูก็ยินดีที่จะ ช่วยนะคะในขั้นตอนต่างๆรวมถึง วิเคราะห์ให้นะอันนี้ก็ช่วยกันเพื่อให้เศรษฐกิจประเทศเราโดยรวมมันดีขึ้นเพราะว่าการที่เรามีรายได้เราก็ไปจับจ่ายใช้สอยใช่ป่ะกระตุ้นเศรษฐกิจนะไม่งั้นมันก็เงียบๆซบเซากันอย่างเงี้ยครูช่วยรายได้ครูก็ช่วยนะชีวิตให้มีค่า <laughs> ก็เป็นสิ่งที่ inspire เรียกว่าอะไรเป็นแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของครูเนาะอ่าสำหรับใครที่มีคำถามนะคะอย่าลืมทัก ไลน์ แอด แอด มีแอดด้วยนะ A R E N A Arena หนึ่งหกแปด ใน ไลน์ แอดนะคะเวลาครูมีข่าวสารอะไรครูก็จะส่งให้จะได้ไม่พลาดใครที่ชอบก็แชร์คลิปเอาไว้เก็บไว้จะได้เฮ้ยไอ้ครูไอ้ครูอารีนามันสอนตอนนั้นมันบอกว่าไม้เทนนิสเข้าได้เปล่านะต้องไปขออะไรเปล่านะจะได้ไม่ลืมถ้าเราไม่แชร์ไว้อะเดี๋ยวแบบ มันสอนอะไรไม่รู้นะแต่คุ้นๆเนี่ยชื่ออะไรไม่รู้แต่ถ้าเราแชร์ไว้เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปดูหน่อยเรายังพอหาเจอฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆก็กดติดตามกดไลค์ไว้กดไลค์เพจไว้นะคะกดติดตามไว้หรือแชร์ไปให้คนที่คุณรักแชร์ไปให้แฟนให้เพื่อนให้พ่อให้แม่ก็ได้ว่าเออเนี่ยเผื่อเราจะเอาพวกอุปกรณ์กีฬาเข้ามาทำยังไงถามครูถามครูเฮ้ยมีคนสอนอยู่นะแล้วครูมันก็ทำงานที่รู้จริงๆก็อยากให้ถามกันเข้ามาถ้าจะช่วยให้คุณปลดล็อกเล็กๆน้อยๆได้ครูก็ยินดีนะคะก็อย่าลืมแอดไลน์นะคะ ไลน์ แอด A R E N A at มี at ข้างหน้า A R E N A Arena หนึ่งหกแปด วันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ไว้มาพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย